สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานฟังก์ชัน Miracast นะครับ เราจะไปที่หน้าปุ่ม Home แล้วก็กดไปที่ฟังก์ชัน Miracast นะครับ เบื้องต้นนะฮะถ้าเรากดเข้ามาจะพบคำว่าไม่พบเครือข่ายไปที่ตั้งค่า Wi-Fi เพื่อการตั้งค่านะครับ การเชื่อมต่อ กับอุปกรณ์ Miracast นะครับ เราจะใช้ในส่วนของการเชื่อมต่อที่เป็น Android นะครับ ไปที่ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ตรงนี้เราจะทำการเลือกที่คำว่า Wi-Fi P2P นะครับ ถ้าหากเราทำการเลือกที่ Wi-Fi P2P แล้วนะครับ ที่อุปกรณ์มือถือของเราหรือว่าตัว Android นะครับ เราจะเลือกคำว่าสะท้อนภาพหรือว่า Smart View นะครับ แล้วแต่ว่า Android แต่ละเครื่องจะขึ้นเป็นคำว่าอะไรนะครับ ระหว่างนี้เราจะทำการกดปุ่มกลับเพื่อไปยังหน้าก่อนหน้านี้นะครับ หลังจากที่ขึ้นว่าไปที่ตั้งค่า Wi-Fi จะขึ้นเป็นโปรดเลือกการเชื่อมต่อนะครับ เราจะเลือกที่ HU ไปยัง MD นะครับ ถ้าหากเราเลือกมาตรงนี้แล้วนะครับ ที่หน้าจอจะขึ้นการค้นหาอุปกรณ์ P2P นะครับ เราสามารถกดสแกนได้ถ้ายังไม่ขึ้นชื่อ แต่ถ้าหากมีการขึ้นชื่ออุปกรณ์แล้ว เราสามารถกดเลือกที่ตัวชื่ออุปกรณ์ได้เลยนะครับ ระหว่างนี้ก็รอในส่วนของ อุปกรณ์ Connect หากันก่อนนะครับ ถ้าหากกดเชื่อมต่อเข้ามาแล้วเราจะเจอหน้าข้อควรระวังนะครับ สามารถกดถัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ยอมรับนะครับ หลังจากทำการกดยอมรับเรียบร้อย เราจะมาเจอหน้า จอการแสดงผลตรงนี้นะครับ อุปกรณ์และก็หน้าจอทัชสกรีนของเราจะขึ้นหน้าจอเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานฟังก์ชัน แอปพลิเคชันในเครื่องนะครับ เป็นในส่วนของ YouTube นะครับ เราสามารถ control หรือว่าทัชสกรีนผ่านหน้าจอทัชสกรีนของเราได้เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เสียงนะครับ เสียงที่ออกมาจาก แอปพลิเคชัน YouTube นะครับ จะออกจากลำโพงตัวรถเลยนะครับ ไม่ได้ออกมาจากเสียงของอุปกรณ์มือถือแต่อย่างใดนะครับ การใช้งานฟังก์ชัน Miracast ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราจะ มาแนะนำการใช้งานฟังก์ชันอะไรอีก เดี๋ยวเราจะเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ